สวัสดีค่ะวันนี้แม่ผึ้งมีเคล็ดลับดีๆความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ เราจะสามารถนึ่งข้าวเหนียวได้โดยไม่ต้องแช่ข้าวเหนียวนะคะเพื่อว่าเพื่อนๆจะไม่มีเวลาแช่หรือว่าลืมแช่ค่ะนี่ก็คือข้าวสารข้าวเหนียวนะคะแม่ผึ้งซื้อมาหนึ่งกิโลกรัมไม่ได้แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะแต่เราจะทำโดยการต้มน้ำร้อนนะคะต้มน้ำให้ร้อนให้เดือดเลยนะคะแล้วเราก็นำข้าวเหนียวข้าวสารนะคะมาแช่ลงนะคะในน้ำร้อนที่เราต้มไว้เมื่อกี้จ้ะเทน้ำร้อนลงไปเลยนะคะ เราก็จะคนๆนะคะคนให้เขาเข้ากันเพื่อที่จะให้ความร้อนเขาได้ ไปกระจายทั่วถึงนะคะทุกเม็ดข้าวของข้าวเหนียวของเรานะคะแม่ผึ้งก็จะพักเอาไว้สักห้านาทีแล้วก็มาคนอีกทีหนึ่งจ้ะแบบนี้นะคะ คนไปเรื่อยๆจ้ะ ดูสิคะข้าวเหนียวเขารู้สึกว่าเขาจะเหนียวขึ้นนะคะมีความแบบเป็นสีขุ่นๆขึ้นนะคะ แบบว่าเขาก็โดนความร้อนจากน้ำร้อนนะคะเราก็จะคนไปเรื่อยๆจ้ะระหว่างที่เราคนนะคะเราก็จะชิมดูจ้ะถ้าว่าเม็ดข้าวเหนียวนะคะรู้สึกว่าเขาจะนิ่มตัวลงนะคะก็ใช้ได้แล้วค่ะแม่ผึ้งก็ชิมดูนะคะ ได้แล้วนะคะประมาณนี้นะคะเม็ดข้าวเหนียวก็ก็จะ นุ่มลงจ้ะเวลาเรากัดแล้วก็จะรู้สึกว่าเหมือนที่เราแช่ไว้ทั้งคืนเลยแบบนั้นเลยนะคะเราก็นำมาล้างน้ำแล้วก็นำมา เตรียมใส่หัวนะคะเลยนำไปนึ่งปกติเลยค่ะแม่ผึ้งก็นึ่งไปสักประมาณสิบห้านาทีนะคะข้าวเหนียวก็ จะขึ้นแล้วค่ะแบบนี้เลย สวยงามค่ะได้ผลเหมือนที่เราแช่ไว้ทั้งคืนเลยนะคะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวขึ้นนุ่มสวยมากเลยจ้ะ แม่ผึ้งก็ได้พลิกข้าวเหนียวกลับอีกข้างหนึ่งแล้วนะคะแม่ผึ้งก็ใช้ช้อนตะล่อมตะล่อมแบบนี้จ้าเสร็จแล้วแม่ผึ้งก็จะนึ่งต่อไปอีกสักครู่ใหญ่ๆเลยค่ะเพราะว่าเราก็ต้องนึ่งทั้งสองข้างนะคะ ข้าวเหนียวสุกแล้วนะคะอีกฝั่งหนึ่งยังไม่สุกดีเนาะเราก็นึ่งไปอีกจ้ะ เสร็จแล้วค่ะตอนนี้ข้าวเหนียวแม่ผึ้งก็ได้ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทั้งสองข้างเนาะ สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะข้าวเหนียว ขึ้นสวยเลยค่ะ แบบนี้เลยน่ากินมากนุ่มมากนะคะเหนียวอร่อย เหมือนกันที่เราแช่ข้าวเหนียวไว้ทั้งคืนเลยค่ะเพื่อนๆวิธีนี้ใช้ได้เลยนะคะถ้าไม่มีเวลาแช่ข้าวเหนียวหรือลืมนะคะ ทำ